cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 L298N ควบคุมความเร็วมอเตอร์ 2 in 1 Motor Drive Module กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP8266 L298N ควบคุมความเร็วมอเตอร์ 2 in 1 Motor Drive Module นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะจนไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node MCU ESP8266 ก็จะเลือกเป็น Node MCU 1.0 ESP12 E Module ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่า โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลเป็น 9,600 นะครับสำหรับ ตัว ESP8266 และ ESP32 จะไม่มีข้อความใดๆปรากฏขึ้นมานะหลังจากที่เปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่ม Reset ที่อยู่บนบอร์ดหนึ่งครั้งนะฮะไม่แน่ใจว่าตรงนี้ปะ โอเคครับ เมื่อทำการกดไปที่ปุ่ม Reset แล้วจะมีข้อความปรากฏขึ้นมา ให้โฟกัสเฉพาะข้อความที่เป็นภาษาไทยตรงนี้นะ ส่งข้อความบวกหรือลบ เพื่อสั่งใช้งานมอเตอร์ ส่งข้อความอื่นๆ เพื่อหยุดการทำงานของมอเตอร์ก็คือ ถ้าเราทำการใส่ข้อความบวกหรือลบลงไปจากนั้นทำการกด send หรือว่ากดไปที่ปุ่ม enter ที่บนคีย์บอร์ดเนาะตัวมอเตอร์ใบพัดก็จะทำงานขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่เป็นข้อความอื่นๆ เช่น เลข 0 เลข 5 เลข 9 เลข 7 อะไรแบบนี้เราใส่เข้าไปแล้วเรากดส่งข้อมูลเข้าไปเนี่ยมอเตอร์ใบพัดก็จะหยุดทำงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ดูอันดับแรกเลยใส่เครื่องหมายบวกลงไปจากนั้นกดไปที่ปุ่ม enter จะเห็นได้ว่าตัวมอเตอร์ใบพัดก็จะทำงานขึ้นมาทันทีเลย นะพร้อมกับจะมีข้อความมอเตอร์ทำงานปรากฏขึ้นมาด้วย จากนั้นใส่เครื่องหมายลบลงไปกดปุ่ม enter มอเตอร์จะทำงานแบบย้อนกลับนะฮะ แล้วก็จะมีข้อความมอเตอร์ทำงานแบบย้อนกลับปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ใส่เป็นเลขอื่นๆลงไปข้อความอื่นนี้ลองใส่สัก9ใส่เลข9ลงไปจากนั้นกดไปที่ปุ่ม enter ตัวมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนั่นเองนะพร้อมกับมีข้อความหยุดการทำงานของมอเตอร์ปรากฏขึ้นมาด้วยนะฮะลิ้นรัวเลยทีเดียว ครับถามว่าทั้งนี้นะฮะความเร็วของมอเตอร์ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวมอเตอร์เองเลยครับว่าเขารองรับแรงดันไฟฟ้าต่ำที่สุดเท่าไหร่สูงที่สุดเท่าไหร่แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวแหล่งจ่ายไฟที่เป็นไฟเลี้ยงให้เขาด้วยนะฮะว่ามีแรงดันไฟเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่น ตัวมอเตอร์ที่เราใช้ในวิดีโอนี้นะฮะเป็นมอเตอร์3ถึง6โวลต์ก็คือรองรับแรงดันไฟที่ต่ำที่สุดเนี่ย3โวลต์แล้วก็สูงสุดไม่เกิน6โวลต์ แรงดันไฟส่วนไฟเลี้ยงที่เราใช้ให้เขา2ตัวเนี่ยเป็นแรงดันไฟ5โวลต์5แอมป์นะดังนั้นแล้วเวลาที่ใบพัดเขาหมุนเนี่ยเขาจะยังหมุนไม่เต็มประสิทธิภาพแต่ก็ไม่ได้ช้านะก็คือจะเร็วนั่นแหละแต่ว่าก็จะเร็วไม่สุดใน รุ่นของเขานะในโมเดลของเขาคือ6โวลต์เนาะเพราะว่าเราใช้ไฟเลี้ยงแค่5โวลต์เท่านั้น นะครับแต่ว่า ถ้าผู้ใช้งานเปลี่ยนไปใช้มอเตอร์รุ่นอื่นๆเนาะเช่นพวกมอเตอร์12โวลต์อะไรเงี้ยรองรับแรงดันไฟต่ำสุดสัก9โวลต์ผู้ใช้งานก็ต้องเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟให้เขานะฮะเป็นตั้งแต่แหล่งจ่ายไฟ9โวลต์ถึง12โวลต์อะไรแบบนี้เนาะแล้วแต่ว่าตัวมอเตอร์เขาจะรองรับแรงดันไฟแบบไหนนะครับแต่ว่ามีข้อจำกัดนะคือห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามใช้แรงดันไฟฟ้าที่เกินกว่ามอเตอร์จะรับไหวไม่ฉะนั้นมอเตอร์จะไหม้ได้หรือไม่ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์อื่นเสียหายอีกทั้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ